เรื่องราวของกุหลาบ La France เป็นไม้ดอกที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์และวงการกุหลาบทั่วโลก เพราะมันคือต้นกุหลาบ Hybrid Tea ที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน ดอกกุหลาบพันธุ์นี้ถูกพัฒนาขึ้นในปี 1867 โดยชองบาติกิโย นักปรับปรุงพันธุ์ชาวฝรั่งเศส ถือว่าเป็นการข้ามสายพันธุ์ระหว่างกุหลาบโบราณกับกุหลาบพันธุ์ใหม่ในยุคนั้น กุหลาบ La France มีเอกลักษณ์โดดเด่นสีชมพูอ่อนหวาน ด้านในของกลีบเป็นสีชมพูสดใส ส่วนด้านนอกจะออกสีหม่นเล็กน้อย ดอกมีขนาดใหญ่และมีกลีบซ้อนมากถึง 65 กลีบ ทั้งยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆที่ชัดเจน ทำให้ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในฐานะไม้ตัดดอกและไม้ประดับ การเกิดของกุหลาบ La France ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ของกุหลาบ เพราะการเริ่มต้นในยุคใหม่ของกุหลาบ Hybrid Tea ซึ่งเป็นการปลูกกุหลาบที่ง่าย แข็งแรงและออกดอกได้ทั้งปี ในสมัยรัชกาลที่ 5 เมืองไทยได้เริ่มนำวัฒนธรรมยุโรปการนำเข้ากุหลาบจากตะวันตกก็เริ่มเป็นที่นิยม โดยเฉพาะในพระราชวังและบ้านของชนชั้นสูง กุหลาบ La France อาจเป็นหนึ่งในพันธุ์ที่ได้รับความนิยมในยุคนั้น ด้วยลักษณะที่งดงามและเป็นสัญลักษณ์ของความโรแมนติก นอกจากความสวยงามแล้วกุหลาบ La France ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับการพัฒนากุหลาบพันธุ์ใหม่ๆมากมาย และเป็นเสมือนสะพานเชื่อมระหว่างกุหลาบในอดีตและกุหลาบสมัยใหม่ ทั้งยังคงปลูกกันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน หากคุณเคยเห็นดอกกุหลาบ Hybrid Tea สักดอกให้ระลึกถึงว่า La France คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวเหล่านี้